เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะ ที่ได้รับโชคกับหมอไก่กับเลขเด็ดลาวงวดวันจันทร์ที่ สอง มิถุนายนที่ผ่านมา โดยเฉพาะท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ วันอังคาร วันพุธกลางคืน วันพฤหัส วันศุกร์ และวันเสาร์ เลขเด่นประจำวันเกิดได้รับโชคกันไป ขอแสดงความยินดีนะคะ สำหรับงวดนี้เลขเด็ดลาวตรงกับวันพุธที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเลขมงคลดังนี้ หนึ่งเก้าสามแปดเจ็ด สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ดวงการงานช่วงนี้ หากคุณต้องทำงานร่วมกับผู้อื่น ให้ระวังเรื่องความเข้าใจผิด การกระทบกระทั่งกัน อย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้คำพูดที่เชือดเฉือน แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการตัดสินใจที่ผิดพลาด ท่านใดที่มีหุ้นส่วน ระวังจะขัดผลประโยชน์กันส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ มีดวงที่จะต้องเสียเงินแบบปัจจุบันทันด่วน อาจจะต้องซ่อมรถ ซ่อมบ้าน ซ่อมโทรศัพท์ ซ่อมอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำมาหากิน ในด้านของการเสริมดวงของคนวันอาทิตย์นะคะ ให้ทำบุญลงศพ ทำบุญผ้าห่อศพ หรือทำบุญกับมูลนิธิต่างๆ ร่วมกตัญญูปอเต็กตึง เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ ทะเบียนรถที่เข้าซ่อมหรือถูกเฉี่ยวชนก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ เก้าหนึ่งหกสามแปด ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ดวงการงานช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนงาน หรือย้ายที่ทำงาน ย้ายบ้าน ย้ายถิ่นฐาน การงานมีอุปสรรคนะคะ ต้องระมัดระวัง ค่อยๆ แก้ไขปัญหา ระวังจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งลูกค้าการเงินมีดวงเสียเงินนะคะ จะต้องใช้จ่ายในเรื่องของความเจ็บป่วย ตัวคุณเองไม่สบาย เจ็บป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ หรือคนในบ้านนะคะ มีเกณฑ์จะต้องใช้เงินก้อน สำหรับในด้านของการเสริมดวงของคนวันจันทร์นะคะ ให้ทำบุญกับโรงพยาบาล หรือทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิต ทำบุญลงศพ ทำบุญผ้าห่อศพ เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ อายุพ่อเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันจันทร์ สี่หนึ่งสามศูนย์แปด ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ ช่วงนี้ดวงการงานดี ดวงชะตาฟ้าเปิด ท่านใดที่ว่างงานหรือตกงาน มีเกณฑ์จะได้งานนะ ท่านใดถ้าจะเปิดกิจการใหม่ เปิดสินค้าตัวใหม่นะคะ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้ขึ้นขั้นเลื่อนตำแหน่ง การงานเจริญก้าวหน้าดี ส่วนในด้านของการเงิน ช่วงนี้เงินสะพัด มีเข้ามาหลายๆทาง หรือมีผลกำไรที่ได้จากการเป็นนายหน้า ค้าขายที่ค้าขายที่ดิน ค้าขายที่อยู่อาศัยในด้านของการเสริมดวงของคนวันอังคารให้ทำบุญกับมูลนิธิแม่และเด็ก เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ หรือจะเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน Mthai มีสถิติหวยลาวที่ออกบ่อยอาจเป็นสื่อให้กับคุณในงวดนี้ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอังคาร สองหนึ่งแปดห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการตัดสินใจนะคะที่จะเปลี่ยนงานย้ายบ้านย้ายที่ทำงานหรือถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับงานที่สะสมมานานจะมีโอกาสได้สะสางหรือจัดการระวังความขัดแย้งนะคะในที่ทำงานหรือกับเพื่อนร่วมงานนะคะส่วนในด้านของการเงินนะคะยังหมุนไปได้ในเรื่องของเงินได้เงินเก่าได้เงินเก็บหรือมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินมรดกมีการแบ่งปันในเรื่องของหุ้นส่วน สำหรับเรื่องของการเสริมดวงของคนวันพุธกลางวันให้ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพหรือทำบุญกับโรงพยาบาลต่างๆนะอุปกรณ์การแพทย์เครื่องมือแพทย์ เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อหรือถ้าช่วงนี้ไปโรงพยาบาลหรือธนาคารเลขที่บัตรคิวเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน หนึ่งสองศูนย์แปดเก้า ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนดวงการงานช่วงนี้ไปในทิศทางที่ดีมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้น อาจจะมีการโยกย้ายหรือปรับเปลี่ยนแต่ยังคงอยู่ในองค์กรเดิมมีดวงเดินทางไปในสถานที่ใกล้ๆน้ำนะคะไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศคนค้าคนขายช่วงนี้ค้าขายดีกำไรดีลูกค้าเยอะนะคะส่วนในเรื่องของการเงินยังหมุนไปได้มีเงินเข้ามือซ้ายออกมือขวานะคะ ค้าขายช่วงนี้ได้กำไรดีส่วนในเรื่องของการเสริมดวงของคนพุธกลางคืนให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะคะร่วมสร้างห้องน้ำสร้างที่เก็บน้ำหรือถวายค่าน้ำค่าไฟวัดเป็นการเสริมดวงเลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อสี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์และอายุคนรักเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน หกหนึ่งสี่ห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะระวังจะมีคดีความเกี่ยวกับงานที่ทำหรือคุณอาจจะอารมณ์เสียเพราะเพื่อนร่วมงานนำเรื่องของคุณไปเปิดเผยหรือไปพูดกับคนอื่นระวังมีศัตรูในที่ทำงานคุณต้องหนักแน่นอย่าใช้อารมณ์นะคะสำหรับการเงินค่าใช้จ่ายเยอะ มีเกณฑ์ต้องเสียเงิน หรือถ้ามีหนี้สินคุณยังสามารถจัดการหามาจ่ายได้ ในด้านของการเสริมดวงของคนวันพฤหัสช่วงนี้ต้องใจเย็นๆอย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์หรือ ด้วยคำพูดที่ไม่เหมาะสมสื่อของคุณนั้นจะมาจากอายุของคนรักหรือคนใกล้ตัวหรือจะเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน Mthai ซึ่งมีสถิติหวยลาวที่ออกบ่อยอาจเป็นสื่อให้กับคนวันพฤหัสในงวดนี้สำหรับเลขมงคลคนวันพฤหัส สองหนึ่งหกห้าเจ็ด ท่านที่เกิดในวันศุกร์ดวงการงานช่วงนี้ไปในทิศทางที่ดีท่านใดที่ทำงานโปรเจกต์มีโอกาสได้ปิดจ็อบรับทรัพย์รับเงินมีโปรเจกต์ใหม่ที่รออยู่มีโอกาสได้เซ็นสัญญานะมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะไปถึงต่างประเทศนะคะท่านใดถ้าจะไปเรียนต่อช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ได้ไปนะคะด้านการเงินยังมีใช้ไม่ขาดมือยังหมุนไปได้หากติดขัดหักสะดุดนะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือส่วนในด้านของการเสริมดวงของคนวันศุกร์ให้ทำบุญกับเด็กหรือโรงพยาบาลเด็กนะเลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อหรือถ้าท่านใดมีธูปตาไข่เลขธูปตาไข่หรือเลขจักกุมารเลขที่บ้านเลขที่ที่ทำงานเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันศุกร์ ศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่แปด ท่านที่เกิดในวันเสาร์ดวงการงานช่วงนี้ยังคงไปได้เรื่อยๆ สบายๆ ไม่มีปัญหาอะไร หรือถ้ามีปัญหานะให้ปรึกษาผู้ใหญ่ โดยเฉพาะท่านใดที่มีเจ้านายเป็นผู้หญิงจะให้ความช่วยเหลือ ส่วนในด้านของการเงินยังมีใช้ไม่ขาดมือนะมีเงินก้อนใหม่ๆเข้ามายังหมุนไปได้นะคะหากที่ผ่านมาสะดุดหรือติดขัดมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองส่วนในด้านของการเสริมดวงของคนวันเสาร์นะคะให้ทำดีกับแม่ขอพรแม่โอนเงินให้แม่เป็นการเอาเคล็ดเลขสลิปเงินโอนให้แม่เป็นสื่ออายุแม่เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันเสาร์ สามห้าหนึ่งเก้าหก ในด้านการเสี่ยงโชคหมอไก่ขอแนะนำให้คุณพิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดสื่อนำโชคประจำวันเกิดเลขเด่นประจำวันหรือจะเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน Mthai ซึ่งมีสถิติหวยลาวที่ออกบ่อยอาจเป็นสื่อให้กับคุณในงวดนี้นะคะ เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้นการเล่นมีความเสี่ยงควรซื้อตามกำลังที่มีหมอไก่ให้โชคขอเป็นกำลังใจและขออวยพรทุกท่านงวดนี้ปังๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ